โอ้โห โอ้ โอเคเจอแฟ้ม มันน่าจะมีอะไรบอกคือเขาบอกให้เปิดเครื่องปั่นไฟแต่ว่าน่าจะบอกใบอะไรสักนิด โอเคเอ่อโครงการปุ๊บปุ๊บสะกดจิตของ ซี เอ แฟ้มเอ่อการทดลองจิตวิทยาการสติเกิดขึ้นกัน ช่างมันแล้วกัน ไม่อ่าน ทำไมมันต้องมีเสียงเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมาตอนนี้ด้วยวะ ข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อกด ไปขวา โอ้ยเสียงเท้า เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบคัทเอาท์นี่ เปิดปั๊มแก๊สสองปั๊มและเบรกเกอร์หลักเพื่อ restart เครื่องปั่นไฟฟ้าโอเคนี่คือเครื่องปั่นใช่ไหม มันห้องไหนแล้วเนี่ยทำไมมันต้องมีสองห้อง โอ้ยแบต เสียงเอฟเฟกต์มัน มันหลอนมาก ใครที่ไม่ใส่หูฟังเลยก็ไม่ได้ยินหรอก กดเมาส์ค้าง โอเคเปิดแล้ว เอ้ยได้แล้ว โอเคเปิด reload ก่อนได้ไหม เฮ้ย เฮียใคร ใคร ใคร อ่ะเปิดละ ใครมันมา เมื่อกี้ได้ยินเสียงตีนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยเฮีย เชี่ย เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว มันโอ้ โอ้ my god โอ้ shit มันตามมาทำไมแล้ว แล้วโอ้โหเสียงเท้า เสียงเท้ากระทบน้ำ เราต้องกดปุ่มตรงนี้ใช่ไหม ขอร้องอย่าตามมา อีกสองปั๊มอีกอันนึง มันบอกว่า จะ restart และเบเกอร์ เบรกเกอร์อยู่ไหน ไม่ใช่ทางนี้แน่ โอ้ยเชี่ยมือสั่นเลยเนี่ย อุ้ย แบตเตอรี่ก็ลดลงเรื่อยๆแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้แน่ตรงนู้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคได้ละ ทางไหนลูกศรโอเคตามลูกศรไป ห้องนี้ปะ ห้องนี้ปะอุ้ยเก็บไว้ก่อน ห้องนี้ปะไม่มีไม่มี มันตามมาไหมไม่มา เยี่ยมไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชิดนึกว่าติดอะไร อุ้ยตกใจ อุ้ยเชิด โอ้อ๋ออ๋อเก็บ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 อีเดี๋ยวเก็บ มามา มา ไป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  รีบไปรีบไป เปิด โอ้ยอยู่โคตรลึกเลย มาเก็บเก็บอีก ไหนเออเออนี่ไงใช่ปะ เอาขึ้นแล้ว มันมาปะ มันมาปะ เอาขึ้นแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใกล้หมดละ มันกระพริบกระพริบ เมื่อกี้เรามาทางไหนนะเฮ้ยเฮีย เฮีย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  หลบไหนหลบไหนหลบไหนอันนี้นี่นี่นี่ โอ้ my god ผมเกลียดที่แคบแล้วก็ที่มืดอย่างเงี้ย ไม่งั้นผมไม่ ผมคงแบบ อ้า เอาไป มาทำไมไอ้ อย่ามาเปิดตู้นี้ เอาไป โอ้ my god ออกไป ออกไปเร็ว ไปแล้ว มันไม่มีแบบทริคอะไรบอกเลย น่าจะไปแล้วล่ะ น่าจะไปแล้วล่ะน่าจะไปแล้วล่ะ โอ้ยผมโคตรเกลียดเลยอ่ะที่แคบๆอย่างเงี้ยเอาตรงๆเลย แบบห้องนี้ปะวะ ไม่เอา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  โอ้ my god ไม่เอา โอ้เชื่อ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  please เอาไป เอาไป สวรรค์แล้วก็จากไปอะไรของมึงกูนี่แหละจะตายอยู่แล้ว Oh my god Oh my god โอ้แบตเตอรี่เหลือครึ่งเดียว โอ้นึกก็ก็คือมันไปแล้วแหละแต่ทำไมมาย้อนกลับมาวะ หรือว่าเราต้องแบบ แวบหลบห้องข้างๆ ใช่ปะ ต้องแวบห้องนี้ก่อนใช่ไหม หรือว่ายังไง อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้มาหลบใต้เตียงเอออุ้ย โอ้ my god เชี่ยจะเห็นปะวะ โอ้ ถ้าก้มลงมาเห็นนี่คือจบเลยนะ ไม่มีร่องรอย โอ้โอ้โอ้ เดินไปทางนู้นบ้างดีโธ่ อุ้ยแบตเตอรี่ โอเค ไม่มีร่องรอยเราจุกไปเลยได้ไหมแบบ วิ่งไปเลยแล้วกันเอาไปไป กั้นใจ ไป กด อยู่ทำเหี้ยอะไรเหรอ อยู่ทำเหี้ยอะไรเราไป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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็วมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามเลย ปิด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 เออ เชี่ย โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว